เสน่ห์เลยเนี่ยของราเมงก็จะต้องเป็นเส้นกับน้ำซุป เส้นก็จะต้องเหนียว น้ำซุปต้องที่เข้มข้นนะคะ เราก็เลือกวัตถุดิบแล้วก็พยายามคิดค้นสูตรอยู่นานมาก ว่าจะทำยังไงให้รสชาติออกมาถูกปากแล้วก็อร่อยค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ คิดถึงโบกันบ้างไหมคะ ไม่ได้เจอหน้ากันนานเลย แต่แน่นอนค่ะว่าเจอหน้าโบแบบนี้แล้ว โบก็ไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับของกิน เอ้ย ของเด็ด เอ้ย ถูกแล้ว ตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นเตอร์วันอนุสาวรีย์ชัยนะคะ โบจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจราเมง ซึ่งราเมงของเขานะคะ มีราคาที่ถูกมาก เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกันในร้านพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะโบก็อยู่กับพี่จิ๊บนะคะ เจ้าของร้านราเมนนะนะคะ สวัสดีค่ะพี่จิ๊บ
สวัสดีค่ะ
พี่จิ๊บค่ะโบสงสัยค่ะว่าทำไมต้องเป็นราเมง ยี่สิบห้า บาทคะ
คือเราอยากทำอาหารญี่ปุ่นหรือว่าราเมงอะค่ะ ให้คนไทยสามารถเข้าถึงได้ให้เหมาะสำหรับคนไทยค่ะ
อยากให้พี่จิ๊บช่วยเล่านิดนึงค่ะว่าก่อนที่พี่จิ๊บอะจะมาทำธุรกิจเนี้ยค่ะพี่จิ๊บทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
เริ่มแรกเลยค่ะ เป็นเลขานุการอสังหาริมทรัพย์ เราอยากมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ทีนี้ก็เลยคิดว่าเราจะทำอะไรดีนะ ก็เลยมีเพื่อนเป็นชาวญี่ปุ่นพอดีค่ะ เลยคิดกันว่าเรามาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเล็กๆกันดีกว่า เพื่อเพิ่มรายได้ หลังจากนั้นก็ทำแล้วได้ดีก็เลยลาออกมาทำเป็นงานประจำเลย
เหมือนก็มาเปิดธุรกิจนี้เป็นอาชีพประจำของเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่จิ๊บค่ะราเมงของเราเนี่ยราคาแค่ ยี่สิบห้า บาทถูกต้องไหมคะแล้วคุณภาพล่ะคะเทียบเท่ากับราเมงราคาสูงๆบ้างไหมคะ
คุณภาพเราไม่ลดเลย ทุกอย่างเราใช้วัตถุดิบอย่างดี รวมถึงหัวเชื้อซอส และการทำวิธีการทำเราตั้งใจมากๆเลย เพียงแค่ว่าเหมือนราเมงชามใหญ่ๆในราคาแพงๆ แต่เป็นการย่อส่วน
อ๋อเหมือนแค่เราย่อส่วนลงมา
ในขนาดที่เล็ก ใช่ใช่
ให้มันอยู่ในชามเล็กๆแค่นั้นเอง
ใช่ ในนั้นก็จะมีทั้งหมูชาชู เมมมะ หน่อไม้ญี่ปุ่นนะคะ นารุโตะ ก็มีครบเหมือนราเมงชามใหญ่ๆราคาแพงๆเลย
ค่ะพี่จิ๊บค่ะโบอยากทราบอะค่ะว่าทำไมพี่จิ๊บถึงเลือกที่จะมาทำเป็นราเมงอะคะ
คือพี่อะชอบทานราเมงอยู่แล้ว แล้วเวลาเราไปทานร้านอื่นๆเนี่ยเราก็รู้สึกแบบว่าทานได้แค่หนึ่งชามแล้วรู้สึกอิ่มแล้วไม่ไหวแล้ว แต่เรายังอยากทานหลายๆซุปอยู่เลย ทีนี้พี่ก็เลยคิดว่าทำไมเราทำร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่ทำไมเราถึงไม่แบบลองทำราเมงชามเล็กๆที่เป็นหลายๆซุป ก็เลยเกิดมาเป็นราเมง ยี่สิบห้า บาทเพื่อให้ลูกค้าได้เลือกหลายๆซุปค่ะ
แล้วเสน่ห์ของราเมงอะค่ะ คืออะไรคะพี่จิ๊บ
เสน่ห์เลยเนี่ยของราเมงก็จะต้องเป็นเส้นกับน้ำซุป เส้นก็จะต้องเหนียว น้ำซุปต้องที่เข้มข้นนะคะ เราก็เลือกวัตถุดิบแล้วก็พยายามคิดค้นสูตรอยู่นานมาก ว่าจะทำยังไงให้รสชาติออกมาถูกปากแล้วก็อร่อยค่ะ
แล้วรายได้ของเราเนี่ยพีคสุดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เจ็ดหลักต่อเดือน
ค่ะพี่จิ๊บค่ะก่อนที่พี่จิ๊บจะมาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะพี่จิ๊บเคยทำงานประจำมาก่อนถูกต้องไหมเนาะ
ใช่
ค่ะ ความยากง่ายมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้เหมือนเราต้องมาทำ แล้วเราต้องมาบริหารเองทุกอย่างเลย ทั้งเรื่องวัตถุดิบ ทั้งเรื่องพนักงาน ทั้งเรื่องบัญชี หลายอย่างหมดเลย ทุกอย่างที่แบบเป็นร้านร้านหนึ่ง พยายามมาก ก็ศึกษาเยอะ พยายามเยอะ ใส่ใจกับแบบเรื่องนี้ค่อนข้างมากเลยค่ะ
นอกจากราเมง ยี่สิบห้า บาทของเราแล้วเนี่ยเรามีเมนูอื่นๆบ้างไหมคะที่ทำให้ยอดขายของเราเนี่ยพุ่งสูงสุดถึงเดือนละเจ็ดหลักอะค่ะ
มีค่ะ ของเราจะมีทั้งยากิโซบะ เหมือนเป็นพระรองของเราเลย ยา ยากิโซบะห่อไข่นะคะ แล้วก็มีแกงกะหรี่ ซึ่งแกงกะหรี่ของเราเนี่ยอร่อย รสชาติจะไม่ฉุน กลิ่นเครื่องเทศมากเกินไป จะแบบค่อนข้างแบบเหมาะกับคนไทยมากๆเลยค่ะ
อยากให้พี่จิ๊บช่วยเล่าถึงเคล็ดลับหรือว่ากลยุทธ์หน่อยค่ะเกี่ยวกับการทำธุรกิจของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จอะค่ะ
เคล็ดลับก็คือจะเป็นความตั้งใจ พยายามศึกษาพัฒนา แล้วก็คงรักษาไว้ในการบริการ และก็รสชาติอาหารให้ดียิ่งๆขึ้นไปอะค่ะ
ตอนนี้ก็โบเริ่มหิวแล้วค่ะพี่จิ๊บ <laughs> เดี๋ยวรบกวนพี่จิ๊บช่วยทำราเมงให้โบชิมหน่อยได้ไหมคะโอเค
หิวแล้ว ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านในนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่ครัวหลังร้านของราเมนนะนะคะเดี๋ยวตอนนี้พี่จิ๊บก็พร้อมที่จะโชว์ฝีมือการทำราเมงให้เราได้ชิมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
มาแล้วค่ะน้องโบ ราเมงซุปปลาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะแล้วโบก็ได้มาแล้วนะคะน้องราเมงของเรานี่น่าทานไหมคะแต่ไม่ให้ทานด้วยหรอกโบจะทานคนเดียว <laughs> ก่อนที่โบจะทานนะคะโบอยากให้พี่จิ๊บอะค่ะช่วยฝากช่องทางการติดต่อสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาทานราเมงของเราหน่อยค่ะ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ร้านราเมงนะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นเตอร์วัน ชั้น สาม นะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ก็เดี๋ยวอีกเร็วๆนี้จะเปิดอีก สอง สาขาที่ถนนหทัยราษฎร์และถนนพุทธมณฑลสาย สาม นะคะ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ เฟซบุ๊ก ราเมงนะนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะโบก็ต้องขอขอบคุณพี่จิ๊บมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะที่ทำราเมงให้โบได้ชิมกันในวันนี้ค่ะ
ยินดีเลยค่ะ
เดี๋ยวเทปหน้านะคะโบจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจอะไรนั้นนะคะต้องรอติดตามนะคะแต่ตอนนี้โบหิวแล้วขออนุญาตมาทานน้องก่อนนะคะขอตัวก่อนบ๊ายบาย